สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนนะคะ ค่ะวันนี้มีโอกาสเข้าสวนอีกแล้วจ้า มาดูว่ามันจะคืบหน้าไปสักเท่าไหร่ แดดดีค่ะ แต่อุณหภูมิอยู่ที่ 4 องศานะจ้าวันนี้ผักกาดหอมใส่หมวกดูค่ะ <laughs> คือหมวกแคปข้างในนี้ผักกาดหอมเอากันตัวนี้ไม่ให้มันลื่นมาปิดตาค่ะ เพราะว่ามันเป็นผ้าโซลอน แต่ว่าด้านในมันเป็นใยสงเคราะห์ค่ะ กันฝนกันลมได้นะคะ ผ้านี้ผักกาดหอมเย็บขึ้นมาเองค่ะ ไอตัวนี้ก็เอาไว้กันไม่ให้ผ้าตัวนี้ลื่น แต่ส่วนหมวกด้านบนนี้กันแสงแดดค่ะ เพราะว่าเวลานี้มันมีทั้งแดดมาฝนก็พรำด้วยนะคะ หิมะก็มาบ้างในบางวัน <laughs> ลูกเห็บก็เพิ่งหยุดไปค่ะ ก็ป้องกันเอาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าลมมันหนาวจ้า ก็อยากจะทำรั้วทำสวนค่ะ เป็นการผ่อนคลายด้วย แล้วก็เพื่อปากเพื่อท้องด้วยค่ะ <laughs> คนชอบทำยังไงล่ะคะ คุณแลมโบ้ก็ซ่อมเครื่องมือค่ะ แกก็มีไอ้รถไถเล็กๆอยู่อันนึงแกบอกว่าถ้ามันใช้ไม่ได้ยังไงเขาก็จะหาวิธีช่วยค่ะ แต่ผักกาดหอมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ผักกาดหอมเริ่มนิดนึงแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะได้ไปสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆทำค่อยๆทำไปค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> วันนี้มีกำลังใจค่ะ คุณแลมโบ้ก็มาช่วยนิดหน่อย เพราะว่าเขาได้หยุดเสาร์ก็ตอนนี้มัน 3 โมงเย็นแล้วค่ะบ่าย 3 โมงแล้วค่ะ กว่าแกจะตุงแกตื่นผักกาดหอมทำกับคุ้งกับข้าวค่ะ วันนี้ก็เปิดข้าวเหนียวกันเสร็จแล้วก็มีแรงค่ะ <laughs> ค่ะก็ผักกาดหอมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เป็นห่วงเรื่องรายได้จาก YouTube มันลดลงลดลงตอนนี้ก็ลดลงเรื่อยๆค่ะ <laughs> จากเดิมทีขึ้นมาสูงถึง 235 เหรียญค่ะ แล้วก็หลุดลงมาหลุดลงมาตอนนี้เหลือ100 กว่าเหรียญค่ะ ถ้ามันหลุดไปหมดก็ <laughs> เสียใจอยู่ค่ะ ก็เพราะว่ามันเงินมันเข้ามาให้เราเห็นแล้วอะเนาะ แล้วก็เอามันไม่ได้ก็ทำยังไงได้เราเกิดมามัน ไม่มีความรู้กับพวกนี้ค่ะ มันไม่ใช่ของเรามั้งคะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็พยายามที่จะช่วยผักกาดหอมคือทำไม่เป็นมันก็ทำไม่เป็นนะคะผักกาดหอมคือดูให้ตายยังไงก็ทำไม่เป็นเพราะว่ามันไม่เป็นนะคะอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ผักกาดหอมดูทุกวันค่ะดูท่านแล้วชอบค่ะบางครั้งก็ นำบทสอนอะไรของเขามาปรับปรุงในตัวเองบ้างค่ะแต่ว่าถ้าจะสอนเรื่องการทำ รายได้หรืออะไรมันไม่เป็นน่ะ งงมากเลยค่ะ มันไม่เป็นเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์ของผักกาดหอมด้วยเพราะบางตัวมันต้องใช้ภาษาอังกฤษไงคะ ขนาดภาษาไทยผักกาดหอมยังเข้าไม่เป็นเลยยังทำไม่เป็นเลยก็บังเอิญอะไรก็ไม่รู้ไปกดเอาไอ้ที่มันมีโฆษณาเข้ามาน้องพลอยก็ยังบอกทำไม่เป็นเลยแต่เขาก็เปิดทำรายได้ให้ ค่ะก็จนหลายเดือนน่ะจนทุกคนก็ทวงมาบอกว่าอุ้ยทำไมไม่มีโฆษณาถ้ามีโฆษณาหนูจะดูช่วยพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นเงินเข้ามาอุ้ยดีใจตั้งใจว่าคงจะต้องทำไปเรื่อยๆละ YouTube เนี่ย ทำแบบมีความสุขที่ได้แบ่งปันบรรยากาศแล้วก็มีการผ่อนคลายในตัวเองด้วยค่ะ ได้พูดคุยได้ทักทายกับพี่น้องอุ้ยมาจากหลากหลาย <laughs> ประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะโอ้มีหลายๆท่านเลยที่เข้ามาก็ไม่ใช่ว่า เหมือนผักกาดหอมไม่ได้เรียนหนังสือนี่เข้ามานี่เป็นครูบาอาจารย์เป็นระดับด็อกเตอร์เข้ามาไม่ใช่ ธรรมดานะแฟนคลับของผักกาดหอมเนี่ยคือถ้ามือว่างก็จะกราบงามๆเลยตอนนี้คือแบบ ขอขอบพระคุณมากๆเลยกำลังใจอย่างแรงเลยค่ะมาทั้งทุกทั่วสารทิศอะเอาทุกภาษาก็แล้วกันค่ะทุกภาคเลยทางบ้านเราไม่ว่าจะเป็นใต้เหนืออีสานตะวันออกตกกลางฝั่งลุงฝั่งลาวมาหมด <laughs> ค่ะก็มาดูวิถีชีวิต ของคนบ้านๆ ค่ะเป็นคนที่อะไรที่พูดตรงๆค่ะไม่ได้ ให้ดูเหรียญด้านเดียวหรือว่าให้ดูชีวิตด้านเดียวค่ะไม่ใช่ว่าสุขก็โอ้ยสุขเสเลิศเลยหรือว่าทุกข์ก็ทุกข์เสเลิศเลยสุขทุกข์ปะปนกันไปในวิถีชีวิตของมนุษย์ผักกาดหอมก็เป็นคนคนหนึ่งตรงนั้นเพียงแต่ว่าหัวใจเราคือนักสู้เราไม่ถอย ทุกคนมองเห็นว่าลำบากแต่ผักกาดหอม คิดว่าในชีวิตของตัวเองเคยลำบากมามากแล้วมันก็เลยชินค่ะ เอาคลิปนี้มาดูค่ะว่าคุณแลมโบ้เขาจะซ่อมเครื่องมือได้ไหมค่ะตอนแรกบอกทุกท่านว่าจะพากันไปเก็บ อะไรนะกระเทียมป่า คุณแลมโบ้บอกว่าผัดไปพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่าวันนี้รู้สึกอากาศมันไม่ค่อยโปร่งสักเท่าไหร่ ก็มีขมุกขมัวบ้างแกบอกว่าแกดูสภาพดินฟ้าอากาศพรุ่งนี้น่าจะเข้าป่าได้ดี ก็ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะเพราะว่าเรา ทำอะไรก็คือ ขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็พร้อมความพร้อมของเราด้วยจ้า ว่าวหลายง่ายห่างเนาะพี่น้องจ้านี่แหละหันมาดูบรรยากาศเดี๋ยวผักกาดหอมก็จะขุด <laughs> ผู้ใดส่งบักโจกมาให้น้ำแน่เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เนี่ยถ้า ก็มีหลายๆท่านเห็นเอาพั่วมาสับแล้วก็คุ้นหวยหุนหวยผักกาดหอมเองก็หุนหวยค่ะปีหน้านี่ถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านนี่ เอาจอบกระเสียมมาก่อนเลยค่ะเพราะว่าเป็นเครื่องมือทำมาหากิน ขุดๆไปเหงื่อออกค่ะ ถอดเสื้อคลุมแล้วหนึ่งตัว เพราะว่ามีแดดแรงนะคะ กองเป็นภูเขาเลากาละ จะถึงยอดไม้แล้ว ช่างซ่อมแทรกเตอร์ยังไม่มาเลย <laughs> นี่ได้แล้วนะคะเนี่ย ถ้าพูดถึงมันฝรั่งกับสตรอเบอรี่ผักกาดหอมได้แล้วค่ะ แต่ก็ขุดไปเรื่อยๆ ถ้าคุณแลมโบ้เขาทำเสร็จก็ได้เอาเวลาไปทำจุดอื่นค่ะ ไม่ต้องรอเวลา <laughs> ได้เหงื่อเลยค่ะ ตอนนี้ถอดหมวกออกแล้ว ถอดเสื้อคลุมอีกตัวแล้วค่ะ ตอนนี้คุณแลมโบ้เขากำลังขับ ATV เอากระบะจาก ATV มาให้ผักกาดหอมใส่ดินตรงนี้ค่ะ ใส่ดินเพราะว่าเราจะได้ไม่ขนสองรอบคือดินตรงนี้ ที่ขุดเนี่ยค่ะกำลังมาแล้วเมื่อกี้ย่องไปดู แกก็ซ่อมอยู่ที่โรงรถของแกค่ะ กว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย ขนาดใช้พั่วนะคะ มาแล้ว ผู้ใหญ่ลีมาหานางมาแล้ว ทำงานด้วยใจ ยังไงก็ต้องเสร็จไม่ช้าก็เร็ว เหยียบต้นไม้ค่อยเด้อ <laughs> แกบอกโอ้ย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  <laughs> แกบอกว่าได้เยอะ ยกดัมได้ด้วยนะคะเนี่ย อเนกประสงค์เลย โอเค älskling, tack så mycket. แหกปากซะเสียงดังเลยคิดว่ารถเขายังติดเครื่องอยู่ Tack så mycket, älskling. Varsågod.
Duktig du är.
Duktig du är. แกบอกว่าเก่งมากเลย คุณเก่งมากเลย <laughs> Thank you, thank you. ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย Tack så mycket.
Jordgubbar här eller potatis?
Ja, två olika, älskling.
Okej.
อืม Eller hur?
Ja.
แกถามว่า มันฝรั่งแล้วก็
Gör det.
อะไรนะ มันฝรั่งกับสตรอเบอรี่ใช่ไหม บอกว่าใช่ แกบอกว่าโอเค อืม Är det okej?
Ja, ja.
Ja.
Så det är okej.
Mm. Om du färdigt, jag kan göra.
Jag ska ha blå låda där.
Va?
Ska du ha den blå låda där?
Denna sallad,
Ja.
denna potatis och
Och jordgubbar.
Jordgubbar och potatis
Ja.
i låda. Denna sallad.
Ja.
Grönsaker.
Sidan om, va?
Va?
Sallad sidan om, va?
Mm, vi får se. Olika. Men bönor och ärtor också.
Ja.
Mm.
Vi ska göra sån, va?
Ja, ja, men jag vet inte. Jag tänker ska göra till bönor först, bönor lite hög.
Ja.
Och sen ärtor, ถั่วก่อนแล้วก็มาถั่วลันเตา Och sen jordgubbar och potatis. <laughs> Tack så mycket. แกถามว่าจะปลูกอะไรบ้าง ผักกาดหอมบอกว่าเราจะปลูกถั่วก่อน เพราะถั่วมันจะทำที่ซุ้มไอ้ถั่วก่อน เพราะว่าถั่วมันสูง แดดมันมาด้านนี้ จากถั่วที่มันมีเถาขึ้นมาทำค้างถั่วขึ้นมาแล้วก็จะทำถั่วลันเตา มันก็เตี้ยลงมาหน่อย จากนั้นก็จะเป็นมันฝรั่ง เพราะมันฝรั่งมันจะสูงระดับกลาง แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็น กูอยู่บาก็คือเป็นสตรอเบอรี่เพราะว่ามันจะสูงหลั่นมาแดดมันมาด้านนี้ แกบอกว่าโอเคเจ้านาย <laughs> ผักกาดหอมคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเราเอาถั่วที่มัน มีค้างมีเถาสูงไปบังแสงแดดแดดมามันก็เจออยู่แต่ถั่วอย่างเดียวมันจะไม่มาหาถั่วลันเตาซึ่งมีระดับหลั่นลงมา มันฝรั่งมันก็จะมีระดับกลางค่ะ ตามเนี้ยค่ะส่วนสตรอเบอรี่มันจะติด พื้นสูงขึ้นมานิดหน่อยเองค่ะ ลูกออกมานี่ติดดินน่ะ <laughs> อย่างที่ผักกาดหอมเคยมี คลิปเดิมๆมาจ้ะ ค่ะเดี๋ยวผักกาดหอมจะ ทำการขนดินสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ขุดไปเรื่อยๆ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าเอาดินด้านหน้าออกเดี๋ยวผักกาดหอมก็จะต้องฟื้นดินตรงกลางออกขึ้นมาอีกแล้วก็ เอา มูลสัตว์เนี่ยมันจะมี ขี้ไก่มันจะมีขี้ไก่ขี้แพะขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลยค่ะเรามองเห็นแล้วว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย หา
Ja, nej.
ว้าว โอ้ <laughs> ดุกดิกด้วยแอร์
Ja.
สมอร์ต ฉลาด ฉลาดจริงๆ ฉลาด ป๊าป๊า
Va?
ฉลาดดุก ดุก เอ้ยสมอร์ต
Mm. Bra.
เนี่ย
Ja. Varför?
อ๋อ สมอร์ต โอ้ย โอ้ย สนับ ดูเร็วจัง
Va?
สนับ ดูเยอะ ดูเยอะบาเย็ตสนับปะปะ ว้าว ฮ่า
Titta, snott hela.
Jätteduktig älskling. เก่งนะฮะ แป๊บเดียว สองแรงแข็งขันจ้า เดี๋ยวผักกาดหอมจะขุดไปเรื่อยๆ โอ้โห โอ้ <laughs> สามอันสี่อัน แดดสวยมากเลยค่ะตอนนี้ หิน
Ja, mycket sten som helst, älskling.
อย่า แกบอกเยอะมากเลยหินนะที่รักแกว่า เก็บ เราเก็บมาไว้ตรงกลางนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะจัด แว็กโฮสจัดเรือนกระจกกัน
Så man kan. <laughs> Där. Bra nu. Klippa så det var klockan.
Ja.
Måste nästan titta var då nu.
ฮะ
Måste nästan titta var då nu på pump. 2, 3 under. Jaså? Mm. Hihihi.
<laughs>
Hihihi. Mycket rötter.
อ๋อ Mycket rösten รากมันเยอะ
Måste bort.
อ๋อ ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ มีผู้ช่วยมือเอก อะไรหยอแอลลอตแอนด์จริง
Ja. Så mycket. Inget kaffe på sig. Oj, oj, oj. Falka väldigt på kaffe på sig. Så. Åh. Fan.
โอ้
Jävla.
Tack så mycket, älskling. Tack så mycket. ขอบคุณมากจ้า
Kolla.
ดุกติกดุกติก
Ja.
คุณเลมโบ้เอาดินไปถมทางที่เราไปเดินกันวันนั้นค่ะ เพราะว่าแกขับรถ ATV ไปแล้วมันจะได้ไม่ติดลม มันเป็นที่ต่ำๆอยู่นะคะ
Vänta. Så.
พอใจมากค่ะ รังเก่าๆที่มันทิ้งแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ยังมีรังโบราณโบราณอีกประมาณ 3-4 อันค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะเอามาจัดสวน ค่อยๆเป็นค่อยไปค่ะ ไปทีละขั้นตอน